8 ตัวครับ ในช่อเดียวครับ โอ้โห ดู
ยอดครับ
ยอดมาก นี่ โอ้โห ใหญ่มาก ครับพี่น้องตัวใหญ่มาก นี่ครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็สวยครับ ตัวนี้ขอกันนะครับ โอ้สุดยอดมาก วันนี้เราอยู่กันที่ ทะเลนะครับ วันนี้มาเก็บหอย อากาศดีครับวันนี้มาดู ทะเลกัน มาเก็บหอยกันนะครับวันนี้ คนเยอะมาก มาผิดงานเปล่านะเนี่ย <laughs> มึงดูขี้โคลนนี่นะ โอ้คนเยอะมากตอนนี้ มาสนุกสนุกเก็บหอยกันนะครับวันนี้โอ้โหเยอะมาก อุตสาหกรรมเกลือนี่คือรูนี่คือหอยทั้งนั้นครับ หอยทั้งนั้น นี่ครับมาถึงหมายแล้วครับโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดู เป็นตะกร้าเลย แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว กันนี้สองคนนี่ครับตรงนี้คือหมายมัน แต่ว่าเราไม่เอาตรงนั้นเราจะเอา ที่อยู่ในทะเล เพราะว่า ตัวมันจะใหญ่ครับ ตัวใหญ่ในทะเล นี่เน็ต ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยดีครับโอ้โห นี่ เอ้ามีปูด้วยนี่
ปล่อยมันเถอะ ปู
ผมเสก
เอาไว้ให้มัน
นี่ครับแต่ละช่องแต่ละช่องนี้ก็จะเป็นหอยทั้งนั้นเลย
โต
เราก็เลือกเอาแง่ๆดูถ้าเกิดตัวไหนมันเสียเราก็ไม่ต้องเอาไป โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ใหญ่นี่
ตอนนี้วะ
ใช่ใช่โอ้โหเนตนี่จากนี่ถึงนี่นะ
อ๋อ
เนี่ยเวิ้งเนี่ยใช่ใช่ย่างปุ๊บมันจะอ้ามานิดนึงแล้วก็เอามีด
โอ้ สุดยอดเลยใช่ไหม
เปิดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
โอ้โห
ซอยครับ แน่นอนวันนี้
เพิ่มพลังทางน่องด้วยใช่ไหม
แล้วจะไปลงที่ไหน <laughs> แค่นี้มึงยังกินยาคลายกล้ามเนื้ออยู่เลยนะ จะเพิ่มพลังทางเพศอีกครับ นี่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเน็ต นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนี่เราตะกร้ามาตะกร้ามาฝั่งนี้เยอะเยอะเยอะ โอ้โหดูครับ อันนี้ คนมากันเยอะมากครับ เป็นวันเก็บหอย วันเก็บหอยนะครับเทศบาลเมือง ไอ มากิตะของเรา เราเสียภาษีเราต้องใช้คุ้มครับนี่นะ
โอ้
เบาๆค่อยๆขึ้นนะ นั่นนะ เอาไอ้ไม้งัดก่อน แค่เอาไอ้ตัวที่มัน แยกออกจากกันแล้วก็ดูว่าตัวไหนตัวใหญ่เอาได้หมดเลยเนี่ย
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย ตัวนี้ไม่ได้ <laughs> ก็เงี้ยตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
นี่ดิ นี่นะ
ไม่ต้องเคาะนะจิ้มเข้าไปแล้วก็บิด จิ้มเข้าไปบิดเหมือนไม่ตกซอก
นี่ป่ะ
ซอกระหว่างลูกดิอย่าเอาตรง
นี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น ไปแงะตรงนั้นจะล่วงใจ
บ่
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยที่
ใช่ใช่โอ้โหเก่งนะเก่งนี่
อ๋อ
ทีเด็ดเลยนี่ตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับ ทุกคนเดี๋ยวเอาขึ้นไปดู นี่โอ้โหใหญ่มาก ล้างน้ำก่อน โอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โหทีเด็ดเลย ตัวนี้เนทดูทีเด็ดทีเด็ดเลยนี่ โอ้โหยากกันนะ
โอ้ เอาไว้แยกให้แยกบ่
แยกบีทั้งไว้บี
เดี๋ยวสมถุงมือก่อนมันสิบาดมือคือบางคัน
โอ้โหสุดยอด ไม่ต้องแยกเอาไปหมดเลย
เอา บ่อยากอะไรอ่ะ
โอ้โหได้หมดเลยได้หมดเลย
ไอ้ปู่มาหาอยู่ใส่ล่ะ
ยังไง ปูอ่ะปูก็อยู่นู่นไปถัดไปนู่น
โอ้อีกฝั่งนึง
ไอ้ฝั่งนี้เป็นน้ำลึกฝั่งไอ้ยกกระชีนู่น
อ๋อโอ้คนละมองตัวนี้
ครับครับ อันนี้หอยฝั่งนี้หอย ปูก็จะไปอีก ก็ต้องระวังในการจับนะครับ
จักระวังบ่ระวังแล้วนี่ใคร
เพราะว่า
เจ็บพอตีนเพราะว่า
มันจะอันนี้
บ่ได้ใส่ไอ้นั่น
นี่
ข่อยบ่ได้ใส่ไอ้
ได้หมดเลยได้หมดเลย
เกิดมา
ตอนนี้ก็ออกไปแล้ว ก็ไม่ดูงานเลยวันนี้เราจะไปงานทะเลก็แต่งตัวซะหล่อใช่
ไอ้ โอ้ยก็หวงกันสิมาเสียแรกเนาะทะเลก็ได้
เขาบอกว่างานทะเลงานทะเลนี่ครับตัวใหญ่งั้นเลย
อยู่บ้านนี่คันว่าไปทะเลนี่ก็ต้องแต่งตัว
เอานะเอา แยกแยกหน่อย นี่นะครับ โอ้โหตัวใหญ่งั้นเลยทุกคน เอา ออกไปแล้วนะครับตัวนี้ แยกหน่อยนะ กินง่ายวันนี้ งานถนัด งานถนัดโอ้โหดูช่อนี้ช่อนี้ ดูช่อนี้ทุกคน โอ้โหดูช่อนี้ครับ โอ้โหนี่ดูช่อนี้1 2 3 4 5 6 7 8ตัว8ตัวครับในช่อเดียวครับโอ้โหดู
ยอดครับ
ยอดมากอันนี้แยก บีไปเหมือนกล้วยอ่ะ โอ้โหนี่นะครับ จะไม่ดูต้นตอมัน ต้นตอเขาอยู่ตรงนี้ นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ ตั้งอยู่ตรงนี้ นายมาตรงนี้นี่ครับมาดูผลงานประมาณ15 นาที เต็มตะกร้าแล้ว โอ้โหสุดยอดนายเป็นไงบ้างมาครั้งแรก
รู้สึก
สมกับที่พูดไว้ไหม
น่ะ
บอกว่า20 นาทีจบ
สุดยอดมากเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูครับเยอะมากเยอะจริงๆเยอะจริงๆอันนี้คือตั้งช่อตั้งช่อนี่คือทั้งหมดเลยนะนี่นะ
แล้วก็ไปนั่งพักสัก
ตั้งช่อ ตั้งช่อทั้งนั้นเลยครับ
10-20 นาทีก่อนนะพ่อเลี้ยง ที่จักรยานเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปนั่งพักก่อน
นะ
นั่ง
ไป พอแล้วครับ20 นาทีกลับไปกลับบ้านกัน ไปครับเต็มตะกร้าครับ
เด้สิว่าชอยไงบ่
พอแล้วแค่นั้นกินหมดแล้วนะ
มันวะ
ยกไปไหวไหมเนี่ย
ไปก็เอาร้อยไปน้ำน้ำเนาะ
โอเคไปเดี๋ยวยกช่วย เดี๋ยวไปดูตอนย่างกันครับ
ไอ้
ว่าจะสวยขนาดไหน
หน้ามันกำลังขึ้นแล้วบ่นี่
จิ้มซีฟู้ดนี่ ทางเทศบาลเขาก็จัด เป็นสวัสดิการนะครับก็เก็บภาษีไว้แล้วเขาก็จะจัด ที่นั่งที่จอดรถกำแพงต้านคลื่นนะ แล้วก็ทางด่วน ฝั่งโน้นก็จะเป็นทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับนี่ครับให้ระวัง น้องกระพุนกับน้องกระเบน นี่ครับ อันนี้เป็น นี่เขาบอกว่า มิสึ กัตตะระ รักกี้นะครับ ถ้าเจอ จะโชคดีนะครับหอย ฮามากุรินะครับเป็นหอยกระปุกหอยกระปุกบ้านเรา แต่นี้เป็นมาเทไกนะครับมาเทไกก็จะเป็นหอยหลอดอารมณ์หอยหลอดบ้านเรา แต่คนญี่ปุ่นก็จะชอบหอยนี้นะครับ หอยลายจะไปผัด ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีเนื้อไม่กิน นี่ก็เสฉวน ประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปูนะครับน้องปูเล็ก จะมีปูลม ก็อันนี้ปูอะไรไม่รู้ นี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับปู เมื่อกี้ที่เราเจอเนี่ยตัวนี้ตัวเล็ก นี่นั่นเดโมทาเบรุครับเขาบอกอะไรก็กินหมดตัวนี้ โอ้ มีป่าอะไรบ้างมีนกมีระบบนิเวศ ของที่นี่ นี่นะครับเทศบาลเขาก็จะมีรวมตัว เก็บขยะกันนะครับ ชุมชนสัมพันธ์ คนญี่ปุ่นก็ป่ากันเยอะแยะวันนี้ ซีฟู้ด นะแกะลูกนี้ดูนะ นี่แกะลูกนี้แกะลูก นี่ครับมาดูครับ โอ้โห เย็ดดูโอ้โห ใหญ่มาก เอาจิ้มใส่น้ำจิ้มใส่ จิ้มใส่เลย น้ำจิ้มมาโอ้โหตัวใหญ่มาก พี่น้องตัวใหญ่มาก นี่ครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็สวยครับ ตัวนี้ขอแล้วกันนะครับ โอ้สุดยอดมาก ใหญ่สุดๆครับ อร่อยสุดๆนี่ อ๋อตัว สุดยอดนะ ทำเลยใช่ไหม โอ้โหตัวนี้ครับ เราจะรีวิวโดย นายเอสนะครับ เขาให้ โอ้โห เป็นไงนะ บอก สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยอ๋อไป
ลุย
อืม
อันนี้สุดเลย
หวานหวาน
พญาครุฑ ท้าวเวสสุวรรณบาลัดชิกไปยังสั่นไหม ครับค่อยไป ไป
อืม
แบบ